ดีค่ะ มาพบพ้อกับ WANNA Channel คือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สิพามาเบิ่งเขียดที่เลี้ยงไว้ เขียดที่ได้ผสมพันธุ์กัน ก็ได้แยกออก ตอนนี้ก็ได้คลอดลูกแล้วค่ะ คลอดลูกแล้วก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะค่ะ ว่าโตส่ำใดกำลังใหญ่ประมาณส่ำใดก็สิให้พาพี่น้องมาเบิ่งก็ได้แยกออกค่ะ แยกออกจากที่อันเขาอันผสมพันธุ์กัน เขาก็เลยมาแยกออกก็เป็นโตน้อยๆล่ะค่ะ คลอดลูกออกแล้วเบิ่งตัวนี้ค่ะใหญ่ใหญ่ค่ะอืมค่ะใหญ่คักใหญ่เนี่ยอืมตัวนี้ก็กำลังสิผสมพันธุ์กันอีกค่ะ แยกออกแล้วก็มาผสมพันธุ์กันอีกเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ตะตัวใหญ่ๆค่ะ บางตัวก็ท้องก็มีค่ะ ไข่เต็มท้องก็มีเนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่คักค่ะ ตัวนี้ก็ใหญ่ อันนี้ผสมพันธุ์กันค่ะกำลังผสมพันธุ์กันอีกก็สิแยกออกอีกค่ะอืมค่ะ อันนี้ก็สิเป็นลูกเขียดเนาะค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ ที่บอออกแล้วค่ะกำลังตัวซ้ำนี่แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวซ้ำนี่แล้วค่ะ ตัวน้อยประมาณนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ